สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราอยู่ที่สวรรค์บนดินนะคะ โอ้ไม่ใช่ เราอยู่กันที่เกาะนางยวนค่ะ ทรายขาวน้ำใส แล้วก็จุดชมวิวที่บอกเลยว่าต้องมาเห็นด้วยตาตัวเองสักครั้ง แล้วจะบอกว่าโอ้ นี่คือสวรรค์บนดินนะคะ ถ้าพร้อมแล้ว ไปดูกันเลยค่ะ การมาเที่ยวเกาะนางยวนนะคะ ก็คือเราจะต้องมาถึงที่ koh tao ก่อนค่ะ เพราะว่าเกาะนางยวนจะอยู่ไม่ไกลจาก koh tao เท่าไหร่ การมาครั้งนี้ก็ใช้บริการของบริษัท Ocean Blue ซึ่งเขาโฆษณาว่านะคะ เขาจะมาเป็นเรือลำแรกที่จะมาถึงเกาะนางยวนเลยค่ะ เกาะนางยวนนี่จะเปิดนะคะ ให้นักท่องเที่ยวเข้าได้ท่องเที่ยวก็คือเวลา 10 โมงเช้า แล้วจะมีค่าบริการนะคะสำหรับชาวต่างชาติ 250 บาท แล้วก็คนไทย 50 บาทค่ะ การมาเที่ยวกับทัวร์ครั้งนี้นะคะ ไกด์จะบอกว่าจะใช้เวลาอยู่ที่นี่ประมาณ 1 ชั่วโมงครึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นเรามาถึงที่นี่ 10 โมงเช้า เราก็จะไปที่จุดที่เราจะต้องไปดำน้ำกันต่อเวลา 11 โมงครึ่งค่ะ พอมาถึงนะคะ เจ้าหน้าที่ก็จะบอกไกด์ก็จะให้เราไปเจอกัน แล้วก็นัดเจอกันก่อนนะคะ คือการที่จะไปเที่ยวเกาะขึ้นไปที่จุดชมวิวนะคะ ก็จะใช้เวลาประมาณ 15 นาทีเดินขึ้น แล้วก็จะใช้เวลาเดินลงแค่ 10 นาทีเท่านั้นเองค่ะ แต่ว่ามันจะมีคิวยาวค่ะ ที่สำคัญคือคิวจะยาวมาก ก็เดี๋ยวก็จะได้ชมในตอนต่อไปนะคะ อันนี้เรามาถึงแล้วนะคะ ทางไกด์เนี่ยเขาจะเก็บตังค์เราไปก่อนนะคะ แล้วก็จะมาซื้อบัตรเตรียมไว้ให้เรา ก็คือนักท่องเที่ยวต่างชาติจะ 250 บาท คนไทยก็คือ 50 บาทค่ะ อันนี้เป็นเกาะของเอกชนนะคะ เพราะฉะนั้นสวอย่าง jaycee ก็จะต้องจ่ายเหมือนกันค่ะ 50 บาทค่ะ เกาะนางยวนนี่เป็นเกาะเล็กๆนะคะ 3 เกาะที่เชื่อมต่อกันด้วยสันทรายสีขาว ซึ่งในทางภูมิศาสตร์จะเรียกว่าทอมโบโล ก็จะเป็นลักษณะทางธรรมชาติ แล้วก็แปลกตาหาดูได้ยากมากเลยนะคะ ซึ่งเขาจะเรียกว่าอะไรนะ เป็นทะเลแหวกนะคะ ทีนี้ในเกาะนางยวนเนี่ยมันเป็นเกาะส่วนตัวนะคะ เพราะว่า เขาเช่าสัมปทานจากกรมธนารักษ์นะคะ เป็นเอกชน เพราะฉะนั้นเกาะนี้ก็จะมีกฎระเบียบที่เข้มงวดมากเลย ก็คืออันที่1ห้ามนำขวดน้ำพลาสติกนะคะ หรือพลาสติกที่ใช้แล้วเนี่ยห้ามทิ้งบนเกาะเด็ดขาดเลย เพื่อรักษาระบบนิเวศให้สมบูรณ์ที่สุดเลยนะคะ อันที่2นะคะก็คือว่าถ้าจะว่ายน้ำนะคะ จะดู snorkel เนี่ยก็คือจะห้ามใช้ฟินเด็ดขาดเลยค่ะ เพราะฉะนั้นต้องระวังตรงนี้ให้ดี ทีนี้ ตรงทะเลแหวกเนี่ยนะคะ คือถ้าเป็นช่วงของน้ำลงเนี่ย เราจะเห็นเป็นเนินทรายสีขาวได้ชัดเจนมากเลย เพราะว่ามันจะเชื่อมไปที่3เกาะ เราจะเห็นได้ชัดเลย แต่ว่า พอมาถึง เห็นแดดร้อนๆเมื่อกี้นะคะ แป๊บเดียวเลย ฝนมาอย่าง แรงเลยนะคะ เพราะฉะนั้น ก็เป็นผู้ประสบภัยแล้วค่ะ คือยังไงก็คือต้องพยายามเดินผ่านไปที่เกาะเพื่อจะไปที่จุดชมวิวนี้ให้ได้เลยนะคะ จากที่ดูนะคะ ทั้งลมทั้งฝนเลยค่ะ มันเป็นช่วงน้ำขึ้น มันก็เลยจะทำให้เราเนี่ยเดินลำบากนิดนึงค่ะ แต่ยังไงก็ต้องเดินไปให้ถึงนะคะ เพราะว่าถ้าลมแรงๆแบบนี้อยู่ในน้ำนี่อันตรายค่ะ พอเราเดินมาฝั่งนี้แล้วนะคะ ไก่ก็จะบอกว่าต้องหาที่หลบฝนนิดนึงค่ะ เพราะว่าถ้าเดินขึ้นไป บน ที่จุดชมวิวอาจจะอันตรายนิดนึงค่ะ เราก็ยืนรอกันสักพักหนึ่ง พอดูแล้วว่าไม่อันตรายนะคะ ฝนตกปรอยๆก็จะเริ่มเดินขึ้นไปที่จุดชมวิวกันค่ะ ทางเดินก็จะเปียกนะคะ แต่ว่าฝนก็จะเริ่มซาแล้วล่ะค่ะ จากที่ฝนตกลงมาช่วงนี้ก็น่าจะประมาณแค่ประมาณ 10 นาทีแค่นั้นเองค่ะ แต่ลมนี่แรงเลยแหละ ช่วงที่เดินไปที่จุดชมวิวนะคะ ถ้าเป็นช่วงปกติธรรมดาก็จะเดินขึ้นใช้เวลาประมาณ 15 นาที ช่วงเดินลงก็ใช้เวลาแค่ 10 นาทีแค่นั้นเองค่ะ ก็อย่างที่บอกนะคะว่าเกาะนี้เป็นเกาะของเอกชน ซึ่งเป็นเอกชนที่ดูแลอยู่ เพราะฉะนั้นเขาก็จะมีการเก็บค่าเข้าชม แล้วก็จะ ใช้เงินที่ได้มาเนี่ย ไปบำรุงสถานที่จากที่เห็นก็คือว่ากำลังก่อสร้างนะคะ ทางเดินให้มันปลอดภัยสำหรับนักท่องเที่ยวค่ะ พอสุดเขตของสะพานไม้แล้วนะคะ ก็จะเป็นทางเดินขึ้นนะคะ เป็นบันไดเดินขึ้นไปบนยอด จุดชมวิวค่ะ เดินขึ้นไปเรื่อยๆค่ะ เหนื่อยพอสมควรเลยแหละ แต่ก็ไม่ได้ยากจนเกินไปนะคะ ไม่ยากเหมือนกับที่เคยไปที่ หมู่เกาะอ่างทอง ขึ้นไปที่จุดชมวิว อย่างเช่นทะเลในเนี้ย อันนั้นจะชันมากเลย อันนี้ก็จะเดินไปกันเรื่อยๆค่ะ ก็ช่วงนี้ฝนหยุดไปแล้วนะคะ เดินกันเรื่อยๆค่ะ อากาศก็ไม่ได้ร้อนมาก เพราะว่าฝนตกมาพอให้ได้ชุ่มฉ่ำกันนิดนึง ทางเดินจะค่อนข้างแคบนิดนึงนะคะ เพราะฉะนั้นถ้ามีคนเดินลงสวนกันนี่ก็คงจะต้องหยุด ให้ผ่านกัน ไม่งั้นก็อาจจะอันตรายหน่อย เพราะฉะนั้นในช่วงที่ฝนตกนะคะ ก็ เลยไม่ควรที่จะขึ้นมา อันนี้ก็ใกล้จะถึงจุดที่จะต้องชมวิวกันแล้วนะคะ จากที่มองเห็นตรงนั้นใช่ไหมคะ ก็ถ้าเมื่อกี้เห็นคนเดินสวนลงมา เพราะฉะนั้นก็ต้องมีการหยุดกันก่อน ใกล้จะถึงยอดแล้วนะคะ ตรงนี้จะเป็นศาลาให้พักนะคะ ก็จากที่เห็นก็คือ คนที่เขามาถึงก่อนก็จะมารอคิวถ่ายรูปกันค่ะ เพราะว่าด้านบนนี้จะไม่มีจุด พักไม่ได้ทำเป็นที่แบบ ให้ถ่ายรูปนะคะ คือ ทุกคนก็จะต้องปีนหินนี้ขึ้นไปค่ะ นี่คือจุดชมวิวแล้วนะคะ เป็นยังไงคะ สวยมากเลยค่ะ พอมายืนตรงหินตรงนี้ใช่ไหมคะ มันจะไม่มีที่จับ ไม่มี คือ ค่อนข้างที่จะอันตรายนิดหนึ่ง เพราะฉะนั้น ก็จะมีป้ายนะคะ เขียนเตือนว่าห้ามปีนขึ้นไปที่สูงกว่านี้นะคะ เพราะฉะนั้นยังไงก็คือว่าจะต้อง อยู่แค่ตรงจุดนี้แค่นั้นเองค่ะ แล้ว ทีนี้ นะคะ แต่ละคนก็จะต้องแบบถ่ายรูปกันเยอะมาก เพราะฉะนั้นคิวก็จะต้องยาวเลย เป็นไงคะ สวยมากเลยใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราจะใช้เวลาอยู่ตรงนี้ จะถ่ายรูปก็ ใช้เวลาพอสมควรค่ะ แต่ละคนก็จะถ่ายรูปกันเยอะแยะเลย มาถึงที่แล้วใช่ไหมคะ ถ่ายรูปเก็บไว้เป็นที่ระลึกค่ะ แล้วนี่ก็คือจะเป็นจุดขายนะคะ เป็นไฮไลท์ของที่นี่เลยก็คือจุดชมวิว เสร็จแล้วนะคะ ก็จะต้องเดินลง เดินลงก็จะต้องเดินลงตรงนี้เลยค่ะ มันจะเป็นหิน มันจะไม่มีที่ลงให้แบบ เขายังทำให้ คือยังก่อสร้างกันอยู่นะคะ ถ้าดูจริงๆแล้ว เพราะฉะนั้นการลงมาตรงนี้ก็ค่อนข้างที่จะระวังนิดนึง ลองดูตรงนี้อีกนิดนึงนะ ก็จะเห็นวิวที่สวยเหมือนกันเลยค่ะ เห็นเลย เห็นสองเกาะ แล้วก็เห็นทะเลแหวกที่เชื่อมต่อกัน ตอนนี้เราก็จะเดินลงกันแล้วนะคะ ก็จะเหลือเวลานะคะ ที่จะต้องขึ้นเรืออีกประมาณครึ่งชั่วโมง ก็ในคลิปต่อไปก็จะเป็นคลิปที่ เป็น คลิป ดำน้ำตื้นนะคะ snorkeling ที่ ตรงเกาะนางยวนนี่ค่ะ แล้วก็ ที่น่าสนใจคือที่นี่มีปลาเยอะมาก แล้วก็ได้เจอกับฉลามน้อยด้วยนะคะ เราก็จะได้เจอกับ Baby Shark เพราะฉะนั้นก็จะได้ดูในคลิปต่อๆไปค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดติดตาม กดถูกใจนะคะ ถ้าชอบ ก็เดี๋ยวตามคลิปต่อไปนะคะ ก็จะเป็นคลิป ดำน้ำตื้น ใน แถวเกาะนางยวนแล้วก็ koh tao ค่ะ สวัสดีค่ะ